โอเคนะครับในคลิปนี้จะมาดูกันที่การหาเราจะลองทำโจทย์ด้วยกันนะครับสำหรับต่อจากคลิปที่แล้วนะเป็นเรื่องของการหาค่าความต้านทานไฟฟ้าสมมูลนะครับหรือว่าความต้านทานไฟฟ้ารวมนั่นเองในวงจรตัวต้านทานแบบ ต่างๆนะครับผมซึ่งเราเรียนไปแล้วนะครับว่าการต่อตัวต้านทานเนี่ยเอามาต่อกันหลายๆตัวเนี่ยมันต่อได้2แบบถูกไหมถ้าเราเอาตัวต้านทานมาต่อกันนะครับโดยที่ ไม่มี เส้นทางให้กระแสไฟฟ้ามันแยกไหลไปทางอื่นเราเรียกการต่อตัวต้านทานแบบนี้นะครับว่าเป็นการต่อตัวต้านทานแบบอนุกรมนะครับซึ่งการหาค่าความต้านทานสมมูลหรือว่าตัวค่าความต้านทานรวมเนี่ยมีค่าเท่ากับ R รวมหาได้จาก เอาค่าความต้านทาน บริเวณที่1ใช่ไหมครับผม มาบวกกับค่าความต้านทานของตัวต้านทานบริเวณที่2นะครับหรือตัวที่2นั่นเองแล้วก็มารวมกับค่าความต้านทานของตัวที่3ถ้ามีตัวที่4ตัวที่5ตัวที่6ตัวที่7ก็บวกต่อๆกันไปเรื่อยๆนะครับนี่คือของอนุกรมนะครับคลิปที่แล้วก็มีโจทย์ให้ดูด้วยแต่ว่าถ้าเป็นการต่อตัวต้านทานแบบขนานนะครับก็จะมีวิธีการหาต่างออกไป นะครับอันนี้ R รวมเท่ากับ R1 บวก R2 บวก R3 ถูกไหมครูลบแล้วเขียนใหม่ทำไมก็ไม่รู้อันนี้ R3 นะครับผมแต่ถ้าเป็นการต่อแบบ อันนี้คือการต่อที่ กระแสไฟฟ้าเขาแยกไหลได้ถูกไหมครับ ตรงนี้ครูก็ให้เป็น R1 ตรงนี้ให้เป็น R2 แล้วก็ตรงนี้ให้เป็น R3 นะถ้ากระแสไฟฟ้ามันวิ่งมาอย่างเงี้ยมันก็จะสามารถ แยกไหลเป็น3เส้นทางแล้วกลับมารวมกันใหม่ ถูกไหมครับผมตรงนี้เนี่ยวิธีการหาความต้านทานรวมนะครับก็คือจะมีสูตรที่เราดูกันแล้วก็คือ1ส่วนความต้านทานรวมนะครับเท่ากับ1ส่วน R1 ใช่ไหมบวก1ส่วน R2 บวก1ส่วน R3 ถ้ามีตัวที่4ก็บวก1ส่วน R4 ไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าตรงนี้เรามีแค่3ตัวแล้วก็เรื่องนี้นะครับระวังเมื่อเราทำเสร็จแล้วเราจะต้องมีการกลับเศษเป็นส่วนด้วยนะครับผมเมื่อเราทำเสร็จแล้วจะต้องมีการกลับเศษเป็นส่วน ทีนี้นะครับเราจะมาลองดูโจทย์ดูด้วยกันนะครับถ้าอย่างเช่นข้อ1นะข้อ1อ่ะ อันนี้ตัวอย่างที่1นะครับผม ตัวต้านทานอย่างนี้ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3กระแสไฟฟ้าไหล นะครับในทิศจาก A ไป B แบบนี้นะครับครูจะให้ตัวที่1เนี่ยมีค่าความต้านทานเป็น R1 เท่ากับ3โอห์ม R2 เท่ากับ เท่าไหร่ดี6โอห์มแล้วก็ R3 เท่ากับเท่าไหร่ดี9โอห์มอย่างนี้อ่ะถ้าอยากให้หาความต้านทานรวมนะครับมันมีค่าเท่าไหร่ วิธีการหาก็คือเราใช้สูตรตรงนี้ใช่ไหม ลงมาหาเลยนะครับ R รวมก็จะมีค่าเท่ากับ3บวกกับ6บวกกับ9 แบบนี้ได้เลยนะครับผม ก็จะมีค่าเท่ากับ เท่าไหร่ครับ18 โอห์มนะครับผม R รวมมีค่าเท่ากับ18 โอห์มแบบนี้เลยลองทำดูนะครับผมทีนี้ตัวอย่างข้อต่อไปนักเรียนจดในสมุดด้วยนะครับนักเรียนจดเริ่มตั้งแต่ข้อ1ตรงนี้เลยนะครับ จดตั้งแต่ข้อ1ตรงนี้เลย ต่อไปข้อที่2นะครับผมจะลองดูโจทย์แบบนี้บ้างนะครับโจทย์แบบ เป็นแบบขนานนะครับ ให้เป็นเหมือนเดิมนะเอาครูจะให้ R1 เป็น3 โอห์ม R2 เป็น6 โอห์มแล้วก็ R3 เป็น9 โอห์มนะครับผมจงหา R รวมนะครับวิธีการหา R รวมเราจำสูตรได้ใช่ไหมการหา R รวมของวงจรแบบขนานนะครับนี่แบบขนานเพราะว่ากระแสไฟฟ้ามันสามารถแยกไหลได้เป็น3เส้นทางถูกไหม การหา R รวมก็หาได้จาก1ส่วน R รวมนะครับเท่ากับ1ส่วนสูตรมันคือ1ส่วน R1 บวก1ส่วน R2 บวก1ส่วน R3 ถูกไหมครับผมดังนั้นก็คือ1ส่วน R1 คือเท่าไหร่ครับ ก็เป็น1บวก1บวก1ส่วน3บวกกับ1ส่วน6บวกกับ1ส่วน9นะครับผม วิธีการเขียนการแก้สมการก็เราจะเขียนบรรทัดต่อไปจนกว่าจะทำเสร็จถูกไหมแล้วก็เขียนเครื่องหมายเท่ากับให้ตรงกันเสมอ นะครับเขียนเครื่องหมายเท่ากับให้ตรงกันเสมอ ด้านนี้เขียนเหมือนเดิมเพราะว่าเราไม่ทราบตัวเลขนะ วิธีการบวกเศษส่วนเรารู้ใช่ไหมครับตรงนี้ครนของเลขด้านล่างคือเลขอะไรครับ เลข18ถูกไหม เลข18นะครับ3คูณเลข18 3 6 18ถูกไหม6อะไรได้18ฮะ6 3 18ถูกไหม9อะไรได้18ครับ9 2 18นะดังนั้น1ส่วน r รวมเนี่ยจึงมีค่าเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ11ส่วน18ถูกไหมครับผมตรงนี้ตอบได้เลยหรือยังว่าเป็น11ส่วน18โอห์ม ยังนะครับผมนักเรียนต้องอย่าลืมนะว่าถ้าเป็นการบวกอย่างเงี้ยนะครับเป็นสูตรอย่างนี้นักเรียนต้องอย่าลืมทำไมครับผม กลับเศษ เป็นส่วนอย่าลืมตรงนี้นะครับผมดังนั้นพอเราได้1ส่วน r รวมเท่ากับ11ส่วน8ปุ๊บเราก็ต้องมากลับก่อนดังนั้นนะครับ r รวมจึงมีค่าเท่ากับ เราก็กลับเศษเป็นส่วนถูกไหมเท่ากับ18ส่วน11โอห์มนะครับผม แต่ว่าตอบแบบเนี้ยไม่สวยเลยนะครับผมเป็นเศษส่วนเนี่ยไม่นิยมเรานิยมตอบเป็นเลขทศนิยมสวยๆนักเรียนทำเป็นไหมครับหารอย่างนี้ ลองตั้งหาดูก็ได้นะครับ ยังไงดี อันนี้แอบทดในกระดาษทดนะฮะหาได้ไงครับ ก็จะเป็น 11 อะไรครับ แล้วก็มีเครื่องหมาย 18 อยู่ด้านในแบบนี้เนาะเป็น 18 หาร 11 นะครับผม ก็มานั่งคูณ 11 คูณอะไรได้ 18 11 คูณ 1 ได้ 11 11 คูณ 2 ได้ 22 มันเกินแล้วใช่ไหมก็เป็น 11 คูณ 1 ได้ 11 ลบกัน 18 ลบ 11 ได้เท่าไหร่ครับ นะครับผมทีนี้เลข 7 เนี่ย 11 มันคูณอะไรก็ไม่ได้ 7 แล้วถูกไหมวิธีการของเราก็คือทำยังไงครับ ใส่อะไร <laughs> ใส่ จุดแล้วก็เติมอะไรครับ เติม 0 ใช่ไหม 11 คูณอะไรได้ใกล้ 70 11 คูณ 6 ใช่ไหมฮะ ได้เท่าไหร่ครับ 66 66 ลบ70 ลบ 66 ได้ 4 ถูกไหมแล้วเราก็เติม 0 นะครับผม ก็ 11 คูณอะไรได้ 40 ได้คูณ 3 ใช่ไหมครับผมมันได้ 33 อ่ะ หาไปเรื่อยๆนะครับ 40 ลบ 33 ได้เท่าไหร่ ได้ 7 ถูกไหม ก็ใส่ 0 แบบนี้ ก็จะเป็น 6 ใช่ไหมครับผม ก็เป็น 66 ลบกันก็ได้ 4 6 3 6 3 ไปเรื่อยๆดังนั้นเราปัดเลยนะครับ ก็จะเป็น เป็นเท่าไหร่ครับ 11.64 ดังนั้นเนี่ยก็ตอบว่า R รวมมีค่าเท่ากับ 1.64 โอห์ม นี่คือคำตอบที่สวยงามนะครับผม ทีนี้นักเรียนลองสังเกตนะครับว่าค่าความต้านทานรวมของการต่อตัวต้านทานแบบอนุกรมกับแบบขนานเนี่ยต่อแบบไหนมันทำให้ได้ค่าความต้านทานมากกว่ากัน สังเกตนะต่อแบบอนุกรมเนี่ยครูก็เอา 3 โอห์ม 6 โอห์ม 9 โอห์มมาต่อกันใช่ไหมอันนี้ก็ 3 โอห์ม 6 โอห์ม 9 โอห์มมาต่อกัน แต่พอต่อแบบอนุกรมปุ๊บเนี่ยคำตอบที่ได้มันได้เยอะเลยต้านไฟฟ้า 18 โอห์ม ในขณะที่พอครูต่อแบบขนานนะครับผม มันได้เท่าไหร่ มันได้ 1.64 โอห์ม แสดงว่าการที่เราเอาตัวต้านทานมาต่อรวมกันนะต่อแบบไหนได้ค่าความต้านทานน้อยกว่า ต่อแบบขนานถูกไหมครับผม เมื่อไหร่ก็ตามที่ต่อแบบขนานนะครับ น้องๆนักเรียนจะได้ความต้านทานรวมที่มีค่าน้อยกว่าต่อแบบอนุกรมนะครับ ในขณะที่เราต่อแบบอนุกรมเนี่ย เราจะได้ค่าความต้านทานรวมที่มีค่ามากกว่านะครับผมนะ ใช้ตัวต้านทานค่าเดียวกันหมดเลยเห็นไหม แต่ต่อแบบอนุกรมเนี่ยได้ค่าตั้ง 18 เนี่ย 18 โอห์มนะ แต่ต่อแบบขนานได้แค่ 1 กว่าเองนะครับผม นี่เป็นการต่อตัวต้านทานแบบ ยังไงอะแบบอนุกรมกับแบบขนานนี่ครับ ทีนี้มันจะมีแบบที่2เอาแบบที่3นะครับ เป็นการรวมเลย มีทั้งอนุกรมและขนานในวงจรนะครับ เราเรียกว่าการต่อตัวต้านทานแบบผสม จดในสมุดเลยนะครับผม การต่อตัวต้านทานแบบผสมเนี่ยมันจะมีทั้งอนุกรมและขนานมารวมกันเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นภาพนี้ ดูนะ อันนี้ R1 เขียนข้างบนดีกว่าอันนี้ R1 อันนี้ R2 แล้วก็อันนี้ R3 สังเกตไหมครับว่ามันจะมีการต่ออนุกรมก็คือก้อนเนี้ยกับก้อนเนี้ย มันอนุกรมกัน ถูกไหมครับผมแต่ในขณะที่ R2 กับ R3 เนี่ย มันทำไมครับ ขนานกัน ถูกไหม นะครับผมวิธีการถ้าเราเจอแบบนี้เราทำยังไงนะครับหรือว่าครูอาจจะเพิ่มอย่างนี้ก็ได้จะได้เห็นภาพชัดนะอาจจะมีอันนี้อีก R ตัวที่4เนี่ยคือ ทั้งหมดเนี่ย3ก้อนเนี่ย มันทำไมกันครับมันอนุกรมกันถูกไหมในขณะที่ R2 R3 เนี่ยมันขนานกันถูกไหมครับผม วิธีการทำโจทย์แบบนี้นะครับผมเดี๋ยว เราจะมาต่อกันในคลิปหน้านะครับ